อันนี้คือขบวนคาราวานของเรานะคะ เป็น ตอนนี้เรากำลัง จัดขบวนอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจัดขบวน เพราะว่า จะได้ลำดับถูกต้องกับการที่เราจะ ลงจุดไหนก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องจัดขบวนหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะขบวน ของเราก็กำลังเดินทางนะคะ เดินทางไปเพื่อที่จะเข้าไปในชุมชน ที่เราจะนำอาหารไปแจกให้กับครอบครัว ของเด็กนะคะ เราจะตามกันไปนะคะ ไปชุมชนที่ ไม่ไกลมากก่อนนะคะ ไปชุมชนที่ไม่ไกลมากก่อน ไปเลย อันนี้ก็คืองานของเราในวันนี้นะคะ นำ ถุงยังชีพ นะคะ ลงไปให้กับครอบครัวเด็กในชุมชนต่างๆนะคะ ไปนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ นี่ก็เป็นเส้นทางที่เรากำลังเดินทางไปที่ชุมชน ที่เราจะนำอาหารไปนะคะ
สวัสดีครับเรากำลัง นำ ข้าวสารมาแจกช่วงโควิดนะครับตามรายชื่อของ แต่ละคนนะครับ แต่ละคน ก็ มีข้าว
เรานำของมาแจกโควิดอีกนะคะช่วยโควิด
มาละมาแต่ละคนเดี๋ยวไปกองกันไว้
ทีละครอบครัวค่ะ
ทีละครอบครัวก่อนค่อยยกมาแล้วไปเอาหน้ากากมาบ้านน่ะหน้ากากมาพร้อม
น้องปอม ช่วยหน่อยเร็ว
พร้อมน้องไปลูก
อะไรคะเนี่ย อ๋อใช่ใช่มี
เอาแมส เดี๋ยวไปเอามาก่อนนะทุกคนใส่แมสนะครับ
อยู่ในรถคันนี้ใช่ไหมที่เป็นกล่องที่เราติดมา
อยู่ในรถนี่ก็มีไปเบิ่งดู
ช่วยหน่อยปอมเอาลงมาแจกแล้วก็ให้สำหรับคนที่จะมารับของด้วยนะคะ
ใส่นะแม่
ทุกคนรู้ใช่ไหมเราอย่ายืนใกล้กันนะคะ
เอามาไว้ถ้าแจก
ก่อนนะที่ครูไม่บอกล่วงหน้าเพราะว่า ที่ครูไม่บอกล่วงหน้าเพราะว่าเดี๋ยวพอเราจะมาอยู่เยอะๆแออัดกันแล้วถ้าใครรับแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะแล้วก็ช่วยบอกด้วย ช่วยบอกให้ครูด้วยว่าให้มารับของหน่อยนะคะ
ครับก็มีข้าว
ไปเร็ว อันนี้ได้ น้อง อันนี้ใครเนี่ย อ๋อน้องมาสั่นว่าอุ้ยเป็นสาวหลายเป็นสาวหลายพูดเปียกมาน้องมาสั่นพูดหลายๆ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในการ
ภาษาหน่อยยืนถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ
มอบนะครับมอบ ของขวัญนะครับ
อ๋อ ชื่อนี้ชื่อยัง แต่พ่อแม่น้องคิดไป
พ่อแม่ที่ไป
จ้าจ้า
ครับ
ช่วยครูหน่อยนะ
นะครับ นี่ก็ครอบครัวเนี่ยก็ได้ สองถุงครับ
รับก่อน เดี๋ยวนะคะ อันนี้มาที่นี่ด้วยไหม อ๋อค่ะ
นี่ก็ การแจก ข้าวนะครับก็อยู่ห่างๆเอาวางไว้
ด้วยแล้วก็เจลล้างมือด้วยนะคะ
นะฮะแล้วก็
เพราะว่าเราจะต้อง
มีเจลล้างมือมีข้าวสาร
ปฏิบัติตามนี้แหละนะคะ เอาของไม่เป็นไรค่ะพ่อของไม่ค่อยได้ยินพ่อเอาของเลยค่ะขายแล้วค่ะ
โอเค ครับ เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
แล้ว
ค่ะแล้วค่ะ
ครับ
แม่ว่า คือเราจะช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้
เอาไปได้บ่ล่ะ
ก็ไปช่วยเขา
เอาไปได้บ่ครับ
เตรียมตัวแจกของก่อนแจก
วางครับวาง
ของเลยนะครูคอยดูด้วยนะที่เด็กๆถ้ามีมันไม่เหมือนกัน
นี่เป็นบรรยากาศในการ มอบของนะครับให้ตามรายชื่อนะครับ
น้องเขาเป็นคนมารับโอเคไม่เจอ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นช่วง
ดีนะคะ
เท่านี้ก่อนนะครับ
บอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยว
ครับวันนี้เราเอาข้าวสารนะ เป็นเน้นข้าวสารแล้วก็ เจล แอลกอฮอล์นะครับมาเพื่อให้ล้างมือว่าในช่วงโควิดก็อยู่ห่างๆนะครับ อยู่ห่างๆกันนะครับตาม
ช่วยบอกให้ครูด้วยนะคะสวัสดีจ้า
ครับ
ช่วยเรียกบอกให้ครูด้วยได้ไหมประสานให้ครูหน่อยว่า
ไหนๆเพิ่นเอาไปพุ่นบ้านเพิ่นอยู่พุ่นเอามาว่างไว้ซื่อๆให้เพิ่นเอาไปเองเอาว่างไว้
มาว่างมาที่
ให้เพิ่นเอาไป ครับก็ พี่น้อง ผู้ปกครองเขากำลังมารับของนะครับ ก็ กำลังมานะครับกำลังมา ครับ